ครับ สวัสดีครับ ที่จบไปเมื่อกี้ก็ผมเล่นให้ดูพร้อมกับเทปนะครับ คราวนี้เราจะมาลองเล่นช้าๆกันดู แล้วก็ลอง ฝึกดูนะครับ ก่อนอื่นมาตั้งสายกันก่อนนะครับ ผมจะบอกนิดนึงนะครับ ในเพลง I Can เนี่ย สมมติถ้าเกิดเราไปเล่นกับเทปแล้วเนี่ย เกิดเสียงสายที่เราตั้งอ่ะไม่เท่ากับในเทปอ่ะ โน้ตตัวที่เราจะใช้เทียบเสียงในการ Solo เพลง I Can เนี่ยจะอยู่ที่ 3 ตัวแรกของการเล่น Solo นะครับ คือเสียงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเล่นไปพร้อมกับเปียโนครับจะมีเปียโนด้วยแล้วก็กีตาร์เล่นด้วยนะครับ อันนี้จะอยู่ช่วงแรกของ Solo นะครับ ก็ต้องให้เสียงกีตาร์เราตรงตำแหน่งนี้เลยนะครับ ให้เท่ากับในเทปนะครับ แล้วเสียงจะเท่า เอามาเริ่มกันเลยนะครับ เพลงนี้ Solo เริ่มก็ อย่างที่กล่าวไปแล้วนะครับ เล่นพร้อมเปียโนแบบนี้นะครับ แล้วก็สองสายข้างล่างนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ ต่อไปเราจะสไลด์มาเล่นตรงนี้นะครับ อีกทีนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ คราวนี้ก็จะมาเล่นข้างในแล้วนะครับ จะใช้สไลด์มา จากตรงนี้นะครับ ตามนี้นะครับ อีกทีนะครับ เดี๋ยวเล่นให้ดูอีกรอบนะครับ ตรงดันสายนะครับ อันนี้อาจจะเล่นติดกันไปหน่อยยังไงก็ลอง กอวิดีโอกลับไปดูเองแล้วกันนะครับ ต่อไปจะเป็น Solo ในช่วงตอนจบนะครับ อันนี้จะสไลด์สายแล้วก็เล่น Hammer On กับ Pull Off ธรรมดานะครับ อันนี้จะเล่น3ครั้งนะครับ อันนี้เที่ยวที่3จะจบตรงนี้นะครับแล้วก็จะไปต่อด้วยดันสาย แล้วก็ดันสายอีกรอบนะครับ คราวนี้ก็จะมาดันสาย เสียงสูงครับอันนี้จะดันสายเสียง1เสียงครึ่งนะครับถ้าเกิดกีตาร์สายแข็งนี่จะเจ็บนิ้วหน่อยครับ อันนี้นะครับเรา ดันสายขึ้นไปก่อนแล้วค่อยดีดนะครับ คืออย่างเงี้ยครับดันสายขึ้นไปก่อนแล้วค่อยดีด ถ้าเกิดดีดก่อนดันสายเสียงจะไม่ใช่เสียงจะเป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับเสียงคนละอย่างกัน เดี๋ยวดูอีกรอบนะครับ แล้วก็ลงมาสายหนึ่งนะครับ ตรงลูกดันสายนี้ สังเกตนิดนึงนะครับจะมีเอื้อนสายอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็ดันเหมือนเดิมนะครับ แล้วคราวนี้เราจะ ดีดก่อนแล้วค่อยดันนะครับเมื่อกี้เราดันก่อนแล้วค่อยดีดนะครับ แล้วก็มาตรงนี้นะครับ เอานิ้วสไลด์มานะครับ ตรงนี้นะครับ เล่นดันขึ้นไปแล้วก็เอาปิกเบรกเสียงไว้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นเล่น2สายคู่นะครับ ตรงนี้นะครับสไลด์มานะครับ สาย4กับสาย5นะครับ สาย4กับสาย5ก่อนนะครับแล้วก็ลงมา สาย4กับสาย3นะครับ อันนี้ก็จะลงมาสาย2กับสาย3นะครับ แล้วเพลงก็จะ fade in ลงนะครับ แล้วก็จบ ยังไงก็ เพลงนี้ก็ไม่ใช่เพลงเร็วนะครับ คงไม่ยากอะไรถ้าเกิดจะแกะ ที่เล่นนี่ก็หวังว่าคงจะดูทันนะครับ และยังไงก็เวลาซ้อมก็ ซ้อมให้ลูกปะติดปะต่อให้คล่องก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยไปเปิดเล่นตามเทป แล้วก็อย่าลืมให้ เสียงเท่ากับเทปนะครับ แล้วก็คุมจังหวะให้ดี แล้วตอนจบ ถ้าเกิดเราเอาไปเล่นจริง ๆ แล้วเนี่ยเราเล่น fade out ไม่ได้นะครับ เพราะว่าไม่มีใครคอย mix เสียงให้ก็อาจจะแต่ง ลูกจบเองก็ได้ ยังไงก็ได้ก็ลองคิดกับเพื่อนในวงดูเองนะครับ ขอบคุณครับ